โอเค น่าจะเป็นหน้า 4 กลางๆ เป็นเทปที่ 2 EP 02 นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อเรื่องหลวงปู่ศิลา คืองี้ผมจะบอกว่า ผมก็ตามหาใช่ไหมครับ เหรียญอะไรก็ได้ที่หลวงพ่อหรือเกจิดังๆเสกเกจิอะไรก็ได้ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ผมอาจจะเก็บเหรียญเพราะว่า ผมคิดว่าเหรียญมันทนทานไงพระผงจริงผมก็ชอบแต่พระผงมันมีโอกาสแนวโน้มที่จะเสียหายโดนความชื้นน้ำฝนหล่นแตกหัก เหรียญ จะ ทนทานมากกว่าแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มเก็บเหรียญของใครยังไงอะไรแต่ว่าช่วงเนี้ย เห็นปาฏิหาริย์อิทธิของปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินใช่ไหมครับที่ลูกศิษย์ถูกหวยรวยเบอร์กันมามากก็เลยสนใจและมองอยู่ ยิ่งมองก็ยิ่งอยากได้มีเรื่องเล่ามากมายนะครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ แต่ราคาเหรียญเริ่มวิ่งเริ่มแพงขึ้นที่สำคัญกับว่ามีปลอมออกมาแล้วเงินเราเนี่ยเงินแท้ หามาด้วยความยากลำบากนะครับก็กลัวจะปลอมเหมือนกัน แต่สุดท้ายผมก็หาจากคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างหาเช่าตามคนบอกต่อหรือตามเพจที่น่าเชื่อถือก็มี สุดท้ายนะครับก็ไปมองเบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลาเพราะว่าเบี้ยแก้ ผมว่า เบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลาดังมากและผมก็ชอบมากคือ ผมก็ไม่คิดว่าช่วงหลังๆใน5ปีหลังจะมีเบี้ยแก้ของใครที่ดัง ขนาดนี้นะครับ แล้วชื่อก็ดีมากเลยเบี้ยแก้จนรู้สึกว่าอย่างนั้นนะไม่ค่อยได้เห็นอาจจะเบี้ยแก้ได้กันคุณไสยลมเพลมพัดแก้ถอนของแก้ของแก้พระแก้ผีอะไรได้ยินบ่อยแต่ไม่ค่อยได้เห็นเบี้ยแก้จน นะครับ แล้วก็ผมก็ทำบทความไว้มาจนถึงหน้า5ก็เก็บละครับผมก็ตามเก็บ เบี้ยแก้อยู่ประมาณหนึ่งแต่ที่แปลกใจก็มี มองอยู่มีกำไล แม่เหล็กด้วย นะครับ แล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกไปไม่รู้ผมเล่าไปหรือยังว่าผมเก็บ พระพิฆเนศ ออกวัดปุดเนียม ออกวัดปุดเนียมเดี๋ยวอีกทีนึง ก็คือเก็บพระพิฆเนศก่อนเพราะว่าชัวร์ว่า แหล่งที่มาของพระพิฆเนศเนี่ยคือออกวัดปุดเนียมเนี่ยมันยังปลอมน้อยหรือยังไม่มีปลอมแต่หลวงปู่ศิลาไปปลูกเสกคือยังไงหลวงปู่ศิลาท่านก็ต้องตั้งใจเสกอยู่แล้วไม่มีหรอกที่จะไม่ตั้งใจนะครับ แล้วก็ได้ยินมาว่า ในงานพุทธาภิเษกงานหนึ่งไม่แน่ว่าเป็นทางภาคตะวันออกหรืออย่างไร นี่เป็นประวัติที่หลวงปู่ศิลาที่ผมได้ฟังมาในสื่อโซเชียลมีเดียถ้าเป็นเรื่องของใครก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับจำไม่ได้จริงๆมีพระเกจิที่เข้มขลังเป็นพระที่เป็นพระหลักที่ปลุกเสกตามพิธีใหญ่ๆเป็นพระที่ใครๆก็เชิญไป ทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลคราวที่เจอกันครั้งนั้นพระรูปหนึ่งพระรูปนั้นถึงกับเอ่ยว่าก็แกหมายถึงหลวงปู่ศิลานะครับแกมองกูว่าแล้วท่านก็พูดว่ากูว่ากูก็เก่งพอตัวมีวิชาดีมีดีไม่น้อย แต่พระแก่ๆรูปนั้นนั่งเสกของ แค่ไม่กี่นาทีหลับตาไม่กี่นาทีก็เข้มขลังเหลือเกิน กูอาจต้องเสกหลายวันเป็นเดือนถึงจะเข้มขลังปานนั้นพระรูปนั้นเป็นใคร คือเกจิรูปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใครพูดแต่ท่านเห็นหลวงปู่ศิลาท่านนั้นท่านยังไม่รู้จักเหมือนหลวงปู่ศิลาดังในหมู่ดังเงียบๆในหมู่ลูกศิษย์ ตำนานเรื่องนี้ทำให้ผมอ้าปากเหวอแล้วครับว่ามีเกจิอาจารย์ที่เก่งยอมรับหลวงปู่ศิลา และเริ่มเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นยังดังไม่มากนะครับอยากนั้นเลยผมก็คิดว่า ต้องหาเหรียญหลวงปู่ศิลาหรือหาเบี้ยแก้หรือหาอะไรก็ได้มาเก็บไว้บ้างแล้วแหละไม่ต้องรุ่นหนึ่งด้วยรุ่นไหนก็ได้รุ่นเล็กๆก็เอาเสกนอกวัดก็เอานะครับ ไม่ต้องปลุกเสกในวัดหมื่นหินหรืออุทยานของหลวงปู่ก็ได้วัดไหนรุ่นไหนจะเสริมจะพ่วงจะแจกทานรุ่นไหนก็ได้ขอให้มีพิธีและมีหลวงปู่ศิลานั่งอยู่เป็นพอ นะครับ ผม ก็อธิษฐานกับหลวงปู่ศิลาในโทรศัพท์มีรูปหลวงปู่ศิลานะครับว่าขอของวิเศษ ของดีติดตัวแท้ๆสักชิ้นหน่อยนะครับแล้วผมก็ได้พระพิฆเนศอันนี้ไง ก็มีเพจของหรือเว็บของพระพิฆเนศเด้งขึ้นมาจากเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจที่น่าเชื่อถือผมก็เลยสั่งบูชามา1องค์ในราคาไม่แพงหลักร้อย ผมปลื้มใจมากที่มีของวิเศษติดตัวอีกอย่างผมอยากได้พระพิฆเนศมานานแล้วนะครับเพราะว่าอยู่สายวรรณกรรมสายศิลปะต้องมีพระพิฆเนศ นะครับ อันนี้รู้สึกว่า ผมพระพิฆเนศองค์นี้นะครับนี่ผมเห็นฟีดขึ้นมาเป็นเหรียญพระพิฆเนศเสาห้า รุ่นสำเร็จทุกประการหลวงปู่บุญหลายภูริปัญโยวัดปุดเนียม อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ13 เมษายน 2567 บันทึกไว้นะครับ ก็เพื่อนที่ฟัง ที่ขอดูพระผมก็จะได้ฟังพอดแคสต์หรือฟังเทปหรือฟังในเพจก็จะได้รู้ว่าผมเริ่มเก็บมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูด้วยถ้าว่างก็เข้าไปดูรูปก็ได้นะครับหรือไปเข้าไปอ่านบทความเป็นฟอนต์เลยก็ได้ ผมชื่นชอบ ชื่อรุ่นมากคือรุ่นสำเร็จทุกประการ มันชื่อมันดีมากสำเร็จทุกอย่างทุกประการแล้วถ้าส่องดูเหรียญดูเหมือนจะมีข้อความว่ารวยสมปรารถนาอยู่ในเหรียญด้วยโอ้โหสะใจมากรวยสมปรารถนา เอาจริงๆก็เพิ่งส่องดูละเอียดละเอียดไม่กี่วันก่อน มีในคลิปใน YouTube นะครับ ผมดีใจมากนะครับที่ได้ของวิเศษครูบาอาจารย์มาเราอยู่ลำพังโดยตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ จะไปทำอะไรได้มากทำอะไรได้ไม่มากหรอกครับถ้าครูบาอาจารย์ไม่ช่วยเหลือคอยหนุนนำแต่ถ้ามีก็คือครูบาอาจารย์จะสำเร็จง่ายขึ้นอุปสรรคก็จะเบาบางลงหรืออาจจะแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัย โอ้6 นาที ผมตั้งใจจะเลี่ยมกรอบพลาสติกขึ้นคอแต่ในใจก็คิดว่า ค่าเลี่ยมก็หลักร้อยบาทก็แพงเอาการ ถ้าซื้อ ข้าว30 บาทก็ได้3จานกินวันละจานอยู่ได้3วันถ้าซื้อขนมถั่วเขียวบัวลอยไข่หวานก็จะได้ วันละถ้วยก็ 4-5 วันก็เลยเอ๊ะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวอาจจะใส่กรอบธรรมดาก็ได้นะครับโอเคอันนี้ก็อยู่หน้า6แล้ว หน้า6แล้ว6นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปแล้วเดี๋ยวค่อยๆเล่าไปทีละนิดนะครับ